อายุมาฉลองวันเกิด ที่ สวนจิตนี้ ตรงข้ามตรงนี้ มีการ ฉลองวันเกิด ในเวลานั้น ก็มีผู้ที่มา ร่วมฉลองวันเกิดมี สมเด็จพระพันวสาคือสมเด็จย่าของข้าพเจ้า สมเด็จย่านั้น ท่าน ทรงมีพระมหากรุณา อย่างใหญ่หลวง นี่ก็เลยรู้จักเมืองไทยด้วยเพราะว่ามี สมเด็จย่า สมเด็จพระพันวสา ตอนนั้นมาได้11 ขวบ ก็รู้เรื่อง เมืองไทยบ้างตั้งแต่เวลานั้น
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชดำริว่าวังสระปทุมเป็นสถานที่สำคัญแห่งพระราชวงศ์และแห่งชาติด้วยเป็นพระตำหนักที่ประทับของสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวสาอัยยิกาเจ้าตั้งแต่พุทธศักราช 2459 ตราบจนเสด็จสวรรคต และเป็นที่ประทับสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีในเวลาต่อมา สมควรที่จะจัดเป็นพิพิธภัณฑ์เฉลิมพระเกียรติแสดงพระราชกรณียกิจอันเป็นแบบอย่างดีงามแห่งการดำรงชีวิตที่อำนวยประโยชน์สุขแก่ชนหมู่มาก สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงระลึกถึงพระราชปรารภแห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงทรงจัดการตั้งพิพิธภัณฑ์ขึ้นสนองพระราชดำริและเป็นการอนุรักษ์สถานที่สำคัญแห่งนี้ด้วย ในการนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิสมเด็จพระพันวสาอัยยิกาเจ้าดำเนินงาน พระตำหนักใหญ่นี้ไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัดว่าผู้ใดเป็นผู้ออกแบบตามหลักฐานทำแผนที่สมัยนั้นสันนิษฐานว่าคงสร้างขึ้นในราวพุทธศักราช 2450 ถึง 2460 หลักการในการดำเนินงานจัดตั้งพิพิธภัณฑ์คือสิ่งใดก็ตามที่ของเดิมใช้ได้จัดการทำความสะอาดและนำกลับเข้าติดตั้งหรือประดับดังเดิม ถ้ามีไม่ครบจำนวนหรือเสียหายไม่อาจใช้ได้ก็จะทำเพิ่มเติมให้เหมือนเดิม สิ่งใดไม่มีของเดิมเหลืออยู่เป็นตัวอย่างได้ศึกษาค้นคว้าใช้รูปภาพการเทียบเคียงคำบอกเล่าและศึกษาใบสั่งทำสิ่งของที่ยังเหลืออยู่เพื่อทำขึ้นใหม่ การจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์สมเด็จพระพันวสาอัยยิกาเจ้าแบ่งออกเป็น3ช่วงคือช่วงที่1สมเด็จพระพันวสาอัยยิกาเจ้าทรงเตรียมการรับเสด็จสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกหลังทรงสำเร็จการศึกษาด้านการทหารเรือจากเยอรมนีและเสด็จพระราชดำเนินกลับประเทศไทยเมื่อพุทธศักราช 2457 ช่วงที่ 2 สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกทรงอภิเษกสมรสกับสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีแล้ว ทั้งสองพระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินกลับประเทศไทยพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เมื่อพุทธศักราช 2466 หลังจากสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกทรงสำเร็จการศึกษาด้านการสาธารณสุขจากสหรัฐอเมริกา และช่วงที่ 3 สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกทรงสำเร็จการศึกษาด้านการแพทย์จากสหรัฐอเมริกาและเสด็จพระราชดำเนินกลับประเทศไทยพร้อมด้วยสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีและพระราชโอรสธิดาทั้ง3พระองค์ นอกจากนี้ยังมีส่วนจัดแสดงบริเวณเฉลียงชั้นบนซึ่งเป็นสถานที่ที่สมเด็จพระพันวสาอัยยิกาเจ้าทรงเป็นประธานประกอบพระราชพิธีราชาภิเษกสมรสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเมื่อวันที่ 28 เมษายน พุทธศักราช 2493 ด้วย